กันอยู่
ตาบ้านผมก็มาอยู่นี่หลายมื้อหลายเว้นกัน
เดี๋ยว
ผมก็คิดว่าสิกลับบ้านมาเยี่ยมพ่อตาใหม่เด้อครับ
เอาทางนี้สูดไป
ไปกลับบ้านให้อยู่ดีมีแฮงเดินทางให้ปลอดภัย อย่าพบสิ่งหานอย่าพานสิ่งให้อันตรายทุกสิ่งอย่าง ขอให้รอดพ้นไปโดยดีกลับบ้านถึงบ้านถึงซองถึงลูกถึงเมียเด้อ
ครับ
ให้อยู่ดีมีแฮงสาธุให้เจริญเจริญ
ครับผม กดเอาดึกเออ คิดจังไดจังสิบอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไปผู้ไรแรงเก่งไรเล่ทั้งผู้หกกำนำผู้เขียวผีเดียวไม้ตาพี่แตกมากันเต่าพี่แดกตาผีพี่บอดีที่จับยัดลงหมอพี่บอดีที่จับหน่อลงไหอมสหายะทิ้งดิ้งทิ้งดิ้งเด้อ หากวดนี้หากวดนี้หากวดนี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อขวัญอีแก้วเอ้ย สิบขวนให้เจ้ามาเต้าเก้าขวนให้เจ้ามาโฮม
ผู้อยู่ป่าเมื่อ
อยู่เฮือนอยู่ซานขวนอยู่ใสอยู่ใสก็ให้มาอยู่น้ำเนื้อน้ำคิงเจ้าของ มาลูกเต้าเต้าขึ้นมาหาลูกหาเต้ามานั่งอยู่เฮือนคอยลูกอยู่ใต้นมมานั่งอยู่เฮือนคอยสมลูกอยู่ใต้เสือเจ้าอย่าไปนำผู้คนลุ่มแต่ไปกาย เจ้าอย่าไปนำผู้คนตายแต่ปีก่อน ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนคือเงินให้เจ้าได้เป็นกรรมคือคำให้เจ้าได้เป็นกอบ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเงินใบแดงๆเต็มถุงเต็มไทยใบใหญ่ๆเต็มเงินเต็มจานไปฝากธนาคารเมื่อละเจ็ดเป็ดเทือเด้อแก้วไปสาธุ สาธุสาธุ
เด้อขวัญเอาแก้ว
อันนี้หลังเอามุกหลังแม่
ให้ มีแห้งให้เมื่อหอดบ้านหอดเฮือน หอดลูกหอดเมียนั่นล่ะ
จะพบสิ่งหานจะพานสิ่งให้ไปน้ำรถน้ำเรือก็ได้
มีแต่โศกแต่ลาภถือ
คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ให้กุ้มให้หุ่นเด้อสา
เลข
มาสร้างบ้านผู้นกเสีย
ธุ
เออ
อืม
แล้วพออบตอะไรผมก็มาอยู่นี่
เออ
หลายมือหลายเว้นแล้ว ให้ผมมาอยู่เพิ่งผ้าอาศัยน้ำหมู่บ้าน
เออ
ดูแลรักษาความว่าสิว่าให้ อยู่ในความคุ้มคุ้มครองกับแม่นเนาะ
อืมแม่
บ้านนี่กับผมก็ ขอลาไปเด้อครับบ้านบ้านเถอะนะครับ
อืม เออผู้อยู่มีใจกับผู้ไปกับมีโชคเด้อให้โชคให้มานไปทั้งหน้าเรื่อยๆอยู่ดีมีแฮง ทั้งครอบครัวนั่นล่ะ
ครับ
ทุกผู้ทุกคน
ครับ
กลับมาเยี่ยมนะเด้อล่ะ
ครับกลับมาที่เก่าแล้วครับครับครับ
อ่าโชคดีโชค
อนุมนามดเด้อก็ขอบคุณเด้อ
ครับครับบ่เป็นหยัง
ที่ให้พ่อใหญ่มา พัก
ครับ
พักเศร้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ้านนี่ก็
อืม
อยู่ดีมีแฮงก็สิมาเล่นน้ำ
ครับ
หนุ่มหน้ามนคนโป่งบ้านโป่งแม่นบ่
แม่น
ชาแนล
ชาแนล
เอฟ ซี ของพ่อใหญ่แก้วก็ติดตามเพิ่นได้เด้อครับ
ครับ
หนุ่มหน้ามน
คนบ้านโป่ง
คนบ้านโป่ง
ชาแนล
ชาแนลโอ้นี่แหละครับนี่แหละ
ครับ โอ้พ่อใหญ่แก้วเพิ่นสิเมื่อแล้วครับ เพิ่นมาอยู่นี่ได้เดือนเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งเต็มเต็มๆ
หลง
เพิ่นมาหา
หลง
เพิ่นก็สิเมื่อหนี้จากแล้วเด้พี่น้องขึ้นฮอดเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ
หลงครับ ผมหลงกันบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ ผมเลยบ่จักเมื่อเป็นเดือนแล้วครับ มาพักเช่าอยู่เฮือนเพิ่นนี่ครับขอขอบคุณละไอ้หนุ่มหน้ามนต์บ้าน
เป็นหยังพาไปกันได้ครับ
ขอบคุณเด้อ อ่ะอยู่ดีมีแห้งมีแห้ง
ครับ
ครับสวัสดีครับ หลังจากที่ผมล่าผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้าน แล้วผมออกเดินทางครับพี่น้อง ลงจากผู้ซื้อครับโมเมนต์ผมสิกลับบ้านเลยต้องไปพักอีกบ้านหนึ่งครับนี่ว่าสิบ่คำกับคำพี่น้องเลยทางลำบากแน่ครับ เป็นผู้ครับพี่น้องแลนลงผู้บาดใส่ความพยายามครับพี่น้อง ว่าแม่นสิบ่คำคำพี่น้องไปกลับคำคือเก่าทางกะสิว่าเปรี้ยวกับแม่นอยู่ครับครับพี่น้องแต่ยังมีความคิดฮอดเพิ่นอยู่ครับ จากล่ากัน <laughs> โอ้ยผมก็ซึ่งน้ำน้ำใจของคนวิถีชีวิตชาวสายผู้ครับพี่น้องเพิ่นแต่มีมีแต่ความจริงใจครับเพิ่นบ่ได้อันนี้บ่มีหยังบ่มีหยังเพิ่นก็หามาให้กินนะกินนะพี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำมาหยังยามค่ำยามมืดมายามแลงยามหยังมาเพิ่นก็มาเล่นน้ำพี่น้องเพิ่นย่านเฮาเหงาเพิ่นคือแบบเฮาเป็นแขกบ้านเพิ่นนะพี่น้องผมก็ซึ้งน้ำใจเพิ่นที่กลับลงมาครับลงมาอีกบ้านหนึงนะครับนี่เป็นเริ่มเป็นที่ราบแล้วพี่น้องผมลงมาก็บ่ได้ถ่ายตลอดพี่น้องถ่ายเป็นบางส่วนที่ผมลงมามีความลำบากบางที่ก็บ่มันบ่ได้เหมาะแก่การบ่ได้สะดวกในการถือกล้องพี่น้องมาช่วงนี้ก็สะดวกแล้วก็เลยจับขึ้นมาถ่ายเข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยพี่น้อง จากบ้านที่ผมไปพักลงมาหาบ้าน ตีนภูนี่ก็ใช้เวลา ขับรถเดินทางมาประมาณสัก เกือบร่วมชั่วโมงพี่น้อง เกือบร่วมชั่วโมง ยังมาถึงหมู่บ้านที่ราบ มาหมู่บ้านที่ราบแล้วบางหันอยู่ทั้งภูอยู่ทั้งหลังภูอยู่ครับพี่น้อง มามาทางล่างแล้วเดียวนี่ เป็นทางคอนกรีตแล้วบางหันกับทางภูเขาทางดินทางนี่ เป็นบ้านที่ราบแล้ว เดี๋ยวพอพอแป๊กๆไปละ ในความตั้งใจของผมคือว่าผมจะกลับมาประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่แล้วก็ สิได้ถ่ายทิวทัศน์สายภูให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็สิไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็ค่ำพอดีครับพี่น้องผมเลยบ่ได้ให้พี่น้องเห็นสายภูสายบรรยากาศตามภูเขาให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ถ่ายบรรยากาศ ภูเขาให้พี่น้องเบิ่งมันค่ำแล้วครับ แต่ว่าผมก็สิพยายามถ่ายลองเบิ่งมันมีบ่ยังมีพอได้เบิ่งบ่ <laughs> เห็นครึมๆเลยพี่น้อง <laughs> เข้ามาในหมู่บ้านละเข้ามาในความเจริญละ เริ่มถนนถนนก็เริ่มมี ฝุ่นละ <laughs> ฝนบ่ตกหลายมื้อกี่ฝุ่นคือมีฝุ่นพี่น้อง โอ้โทษโทษขอโทษขอโทษ น้องว่าไง ขึ้นเข้ามาทั้งหมู่บ้านแล้วบาด เดี๋ยวเห็นผู้ เดี๋ยวเห็นผู้แวบๆอยู่ครับ <laughs> แต่ด้วยตาเปล่าก็เห็นอยู่แต่ว่าในกล้องอาจสิบ่เห็นพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังขายของตามข้างทางอยู่พี่น้อง เขาว่าออกลงมาจากภูตาม หมู่บ้านก็มีการขายของตามเส้นทางอยู่ แต่ว่าป่านนี้ในภูก็ค่ำมืดแล้วครับพี่น้อง เห็นบรรยากาศ แสงสีมืดเลยนะครับ <laughs> อยู่ทั้งภูกับ ยังบ่มีท่านมีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่มีแต่น้ำประปาภูล่ะ <laughs> ที่สะดวกแน่อ่ะผมเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศข้างทาง มืดนะครับพี่น้อง ข้างล่างนั่นเป็นภูเขาพี่น้อง เป็นภูเขาครับภู สายภูเราภูพานนะพี่น้อง แต่ก็อยู่ในเขต เราภูพานอยู่คือเก่าแหละครับโอ้ เห็นพ่อ เห็นแล้ว หลังจากหมู่บ้านก็เป็นสายภูที่ผมลงมาแล้วที่ผมลงมาแล้วครับพี่น้องนั่นแหละสายภูสูงๆนั่น ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชมเขาติดตามผมเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อคลิปใหม่ๆที่มาแจ้งเตือนคลิปมาเที่ยวสายภูก็คือสิเบิดเท่านี้ล่ะครับบันครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ